ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random เช่นเคยนะ การดู random คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางหรือรับชมไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ติดต่อในเวลาทำการจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น จะไม่มีการทักทายติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ท่านต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาผมเองตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบมีใจให้คุณนั้นแน่ ใครแอบมีใจให้คุณ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครแอบมีใจให้คุณ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหากันเลยวันนี้คุณได้ไพ่สามเหรียญ Three of Pentacles ห้าเหรียญ Five of Pentacles เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles อืมเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles เหรียญเยอะวันนี้เออคุณมุ่งมั่นเรื่องการงานการเงินนะครับ ดูแล้วสามถ้วย Three of Cups อืมหกถ้วย Six of Cups The Devil อืม The Lovers Wheel of Fortune ก็มา เออ <laughs> โชคชะตาจัดสรรนะเนี่ย แล้วก็ The Hierophant เออโอเค ดีงาม สวยๆ หล่อๆ ไป อ่า เด็กดาบ เด็กถือดาบ Page of Swords ดูแล้วคุณอาจจะยังไม่อยากมีใครนักในเวลานี้นะครับ ธุระส่วนตัวเยอะ The World ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกใครก็แล้วแต่ชีวิตคุณจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีแน่นอนตามที่คุณต้องการนะครับ มาขยายความกันนะ เริ่มจากใบแรกแถวแรกเลยนะ เออ ใครแอบมีใจให้คุณตอนนี้ผมมองดูแล้วว่าคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสที่คุณจะปกป้องตัวเองกำแพงสูงหรือสเปคสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นเรื่องดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี เพราะว่าการที่จะเลือกใครสักคนมาเคียงข้างเคียงคู่เราก็ต้องพินิจพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะจะมีแฟนหรือมีคนรักทั้งทีก็ต้องดีกว่าอยู่คนเดียว ช่วงเวลานี้คุณอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโฟกัสเรื่องการทำงาน พัฒนาตัวเองการศึกษาเพิ่มเติมการทำงานทำธุรกิจหรือทำกิจการใดก็แล้วแต่เพื่อพัฒนา ชีวิตเพื่อการยกระดับชีวิตตัวเองแบบนี้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยลำบากมาหรือแม้แต่ตอนนี้คุณอาจจะลำบากลำบากในที่นี้ไม่ได้แปลว่าลำบากยากจนอย่างเดียวอาจจะหมายถึงมีกินมีใช้ตามปกติแต่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยแบบนี้หรือบางท่านเจ็บป่วยไม่สบายบ้างก็เป็นไปได้นะครับความลำบากมาได้หลากหลายรูปแบบมากที่แน่ๆคุณสามารถเอาอยู่ดูแลตัวเองได้แล้วก็บางท่านอาจจะมีความแข็งแกร่งมากเรียกว่านอกจากดูแลตัวเองแล้วอาจจะต้องดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นเสาหลักของบ้านแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันในบางท่านนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการทำมาหากินทำงานทำเงินเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้หรือสร้างธุรกิจใหม่ก็ได้ถ้าต้องการเจ็ดเหรียญมาบางท่านอยากมีธุรกิจอยากทำงานเป็นของตัวเองทำได้เลยเริ่มได้เลยนะครับอืม แล้วใครก็แอบมีใจให้คุณตอนนี้ ล่าสุดคุณไปงานสังสรรค์ meeting พบปะสังสรรค์ใดๆหรืองานมงคลใดๆหรือไม่ งานเลี้ยงฉลองใดๆการเฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่ญาติสนิทมิตรสหายการเฉลิมฉลองยินดีใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเพิ่งไปมาล่าสุดนี้จะมีคนหนึ่งคนในกิจกรรมนั้นที่ปิ๊งคุณอยู่ มีโอกาสเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนของคนรู้จักหรือเพื่อนของญาติใดๆก็แล้วแต่ที่มีเพื่อนร่วมกันมีคนรู้จักร่วมกันแบบนี้เขาเห็นคุณแล้วแต่คุณจะยังไม่รู้จักเขาณเวลานี้เขามองคุณอยู่เงียบๆในงานสังสรรค์ในงานเลี้ยงใดๆหรืองานมงคลใดๆประมาณนี้ประมาณว่าคุณก็ไปร่วมงานตามปกติเขาอยู่ในงานนั้นแล้วเขามองเห็นคุณแบบนี้เขาเริ่มปิ๊งคุณเขาเริ่มสนใจคุณเขาอาจจะสะกิดถามเพื่อนแล้วด้วยว่าเฮ้ยคุณคือใครน่าสนใจจังเลยแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนี่คือพลังงานรวมดูได้หมดนะครับเพื่อนของเพื่อนเด่นมากหรือคนรู้จักใน connection เดียวกันโดดเด่นมากแบบนี้ที่มาจากงานมงคลงานรื่นเริง คนคนนี้เฝ้ามองคุณอยู่ด้วยเรียกว่าอาจจะสายตาเป็นมันเลยเรียกว่าเกิดมาเขาอาจจะไม่เคยเจอใครสวยใครหล่อเท่าคุณเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่เรียกว่าเขาปิ๊งคุณมากๆอยากเข้ามาสานสัมพันธ์อยากเข้ามาทำความรู้จักแต่ดูแล้วเขายังไม่กล้านะยังไม่กล้าพลังงานคือยังไม่กล้าได้แต่เก็บความชื่นชมไว้ในใจแต่ยกเว้นบางท่านถ้าเขากล้ามากพอเข้ามาทำความรู้จักแล้วขอแลกเบอร์แลก contact กันไว้แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้สานต่อกันในลำดับถัดไปแต่ผมมองว่าเขายังไม่กล้าเข้าหาคุณ เขาจะติดต่ออยากจะรู้ข้อมูลคุณผ่านเพื่อนผ่านคนรู้จักมากกว่าเขาอาจจะถามเพื่อนว่าคุณคือใครเป็นใครอยู่ที่ไหนอาจจะแอบมาส่องโซเชียลคุณแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ที่แน่ๆคือตอนนี้อย่างที่บอกตอนแรกว่าคุณยังไม่สนใจใครนักถ้าเขาเข้ามาหาคุณตอนนี้คุณอาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ตามมารยาททำความรู้จักไว้ตามมารยาทแต่ดูแล้วคุณจะยังไม่สนใจเขามากนักนะครับ หากคุณสนใจอยากจะรู้ว่าคนคนนี้จะเป็นคนราศีอะไรหรือธาตุกำเนิดดินน้ำลมไฟอะไรได้บ้างอยากให้พิจารณาไปที่คนธาตุน้ำกับธาตุไฟเป็นพิเศษจะค่อนข้าง ตรงประเด็นมากๆเลยนะครับคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟเด่นนะครับโชคชะตาจัดสรรมาเรียกว่าชีวิตคุณจะได้เจอคนดีๆเรื่อยๆมีคนที่น่าสนใจเข้ามาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ฟันธงว่าคนนี้ใช่คู่ไหมบอกเลยว่ายังไม่ใช่นะเขาแอบมีใจให้คุณเขาชอบคุณเขาปลื้มคุณแต่ยังไม่ใช่คู่ดูแล้วยังไม่ใช่คู่เต็มที่คือมีความเป็นกัลยาณมิตรที่สามารถคบหาเป็นเพื่อนได้หรือสามารถติดต่อสื่อสารเป็น connection ร่วมกันเอาไว้เพื่อทำงานร่วมกันหรือเอื้อประโยชน์ใดๆต่อกันในอนาคตแบบนี้ได้ก็เป็นข้อเด่นนะครับอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันตรงๆว่ายังไม่ใช่คู่คนนี้ยังไม่ใช่คู่หากเขาเข้ามาจีบก็ให้แบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อนวางตัวตามปกติได้เลยอย่าเพิ่งไปตั้งแง่รังเกียจหรือตั้งกำแพงสูงเกินไปขอให้เว้นระยะห่างให้เหมาะสมคิดซะว่าเป็นคนรู้จักคนหนึ่ง คิดซะว่ามีคนรักดีก็มีคนเกลียดประมาณนี้นะครับอย่างน้อยถ้าเขาชื่นชมคุณมากชื่นชอบคุณมากอยากเข้าหาคุณก็ลองดูอาจจะลองคุยดูไม่แน่นะครับอาจจะพัฒนาเป็นคนสนิทได้ในอนาคตคนสนิทไม่ได้แปลว่าคู่ครองนะคนสนิทหมายความว่าเพื่อนสนิทหรือคนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันแบบนี้พลังงานคู่ครองไม่ปรากฏแต่ที่แน่ๆคือคุณเป็นคนที่น่ารักมากในสายตาเขาเขาแอบปลื้มคุณแอบมีใจให้คุณปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นก็ว่าได้นะครับลองไปสังเกตดูนะครับว่ามีเพื่อนของเพื่อนคนไหนบ้างไหมหรือคนรู้จักคนไหนบ้างไหมที่มีทีท่าปลื้มคุณมากเป็นพิเศษบางคนอาจจะรวบรวมความกล้าติดต่อมาทักข้อความมาหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณรู้ตัวว่าเขาชอบคุณอยู่แบบนี้เป็นไปได้แต่ก็ย้ำอีกทีนะว่าดวงยังไม่ใช่คู่เรียกว่าคบเป็นเพื่อนได้แต่ยังไม่ใช่คู่ดวงคู่ครองยังไม่เด่นช่วงเวลานี้ดวงคุณเด่นด้านการงานมากกว่าการงานการเงินคุณจะพัฒนาได้แล้วก็ คุณที่อยากมีกิจการอยากมีงานส่วนตัวอยากลงทุนอะไรส่วนตัวสามารถทำได้โดดเด่นมากในกิจการที่เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับควรทำคนเดียวไม่ควรร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครช่วงเวลานี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ใช้ความสามารถที่มีอยู่ตั้งใจทำให้เต็มที่ด้วยตัวเองจะดีที่สุดช่วงเวลานี้ไม่เหมาะกับการร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครรวมถึงคนที่เข้ามาใหม่ๆไม่ว่าจะมากี่คนในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ขอให้คบไว้เป็นเพื่อนเท่านั้นพอนะครับเว้นระยะห่างให้ดีแล้วคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขประมาณนี้ครับรับรู้ไว้เป็นข้อมูลก็พอว่าช่วงนี้มีคนปลื้มอยู่มีคนแอบมีใจอยู่แต่ความสัมพันธ์จะยังไม่ได้พัฒนาไปสักเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับเอางานเอาเงินก่อนนะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายท้ายสุดส่งท้ายวันนี้ขยายความกันอีกหนึ่งใบว่าไพ่มีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบครับ ชัดชัดโอ้โหหนึ่งไม้เท้ามันต้องอย่างนี้นะครับใบนี้ออกมาหนึ่งไม้เท้าสนับสนุนยืนยันว่าคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางถูกเป๋งถูกเป๊ะเลยว่าเอางานเอาเงินก่อนช่วงเวลานี้ทำงานทำเงินก่อนพัฒนาตัวเองก่อนส่วนคนที่มาปลื้มคุณมาชอบคุณตอนนี้ก็เรื่องของเขาให้เขาชอบไปเราก็เว้นระยะห่างแบบเพื่อนแบบคนรู้จักไว้ถ้ามันจะเอื้อประโยชน์กันด้านการงานอะไรก็ค่อยว่ากันเพราะบางทีเขาอาจจะมีความสามารถบางอย่างที่ช่วยคุณได้หรือคุณมีความสามารถบางอย่างที่ช่วยเขาได้ต่างคนต่างช่วยกันวินวินแบบนี้ก็ดีนะครับตราบใดที่เขายังไม่ได้ทำอะไรรบกวนคุณให้เกิดความเดือดร้อนก็สามารถคบหาไว้ได้ทำความรู้จักไว้ได้ไม่เสียหายเอางานเอาเงินก่อนชัดเจนนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ